แป้งครับ ตอนนี้กับการเดินทางเป็นยังไงครับน้องๆได้พูดคุยอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ที่ผ่านมาก็ยุ่งหลายเรื่องนะคะ ก็แป้งคิดว่า King Cup เนี่ยคราวนี้เนี่ย2 ปีที่แล้วที่แป้งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยเราไปเล่นที่เชียงใหม่ ก็ไม่ได้แชมป์ ก็จนกระทั่งวันก่อนแป้งไลฟ์ ชวนโค้ชโย่งมาไลฟ์ก็บอกว่าเซฟมีสุพนันท์แล้วก็มีเอเลียสจากสุภชัยใจเด็ดเข้ามาในซูมก็บอกว่า เอ๊ะมี <coughs> นักข่าวถามว่าอาถรรพ์หรือเปล่า King Cup เล่นเล่นต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้แชมป์แต่ปีนี้แป้งคิดว่าภายใต้การนำของอิชิแล้วก็กัปตันทีมนะคะชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยคงจะให้ความมั่นใจได้ว่า เราต้องการเป็นแชมป์นะคะแล้วก็เราไปเล่นในจังหวัดภาคใต้ ซึ่งสถิติแฟนบอลเนี่ย ถือว่าค่อนข้างจะสูงมากนะคะแล้วก็ในวันนี้ก็ทราบว่าบัตรวันที่ 14 รอบ final ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะถึง final หรือเปล่าแต่คงชนาธิปคงให้ความมั่นใจได้ว่าคงจะถึงรอบ final ตอน2ทุ่มวันที่ 14 เนี่ยก็คิดว่าสนามน่าจะเต็มแล้วก็น่าจะเป็นปีที่สำคัญเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมายุ 72 พรรษานะคะก็คิดว่า King Cup ปีนี้เนี่ย ตรงกับ FIFA Day ด้วยนะคะ ประชาชนชาวไทยก็ได้ดูนะคะ ไม่ใช่ประชาชนเฉพาะภาคใต้เท่านั้นนะคะ แต่แป้งเชื่อว่าหลายคนอาจจะเดินทางไปในช่วงนั้น แต่ว่าก็เห็นใจว่าหลายท่านก็ประสบอุทกภัยนะคะภัยน้ำท่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือภาคกลางตอนบนนะคะ ก็ยังมีถ่ายทอดทางทีวีนะคะ ช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ถ่ายทอดสดนะคะ ทั้งเกือบทุกแมตช์นะคะ ก็อย่างที่ทราบเราเจอกับ วันที่ 11 เราเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนนะคะ แล้วก็อีก 2 ทีมก็จะเป็นซีเรียพบกับทีจิกิสถานนะคะ ก็แน่นอนนะคะก็ คงเป็นหน้าที่ของทางโค้ชและก็ทาง นักเตะนะคะ
กระแสที่สงขลาตอนนี้คุณแป้งพอทราบไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างคึกคืนหรือว่าพอมีแฟนบอลเริ่มไปยัง
เยอะขึ้นค่ะ คือเท่าที่แป้งได้พูดกับท่าน <coughs> รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็ท่านประธานการจัดแข่งขันท่านสุพิษเนี่ย ท่านกล่าวว่าคนเนี่ยรอซื้อ on-site เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่สงขลาแล้วก็เลยเอาตั๋วเป็นกระจาย on-site นะคะ ไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียว เพราะที่ผ่านมาเราขายบนไทยทิเก็ตเท่านั้นนะคะ ก็วันที่ 14 เนี่ยเหลืออีกประมาณเกือบ 3,000 คาดว่าวันนี้เนี่ยพอ นักบอลทีมชาติไทยช้างศึกเดินทางไปถึงสงขลาเนี่ยแล้วมีการเปิดให้ชมการซ้อมด้วยในวันที่ 7 กับ 8 เนี่ยแป้งเชื่อว่าด้วย น้องๆพวกนี้ทุกคนมีแฟนคลับกันบางคนบินมาจากต่างประเทศบางคนอย่างชนาธิปหรือว่าหลายๆคนเนี่ยแป้งเชื่อว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นะคะแล้วก็หลายคนอาจจะเพิ่งมาติดทีมชาติเนี่ยเชื่อว่าด้วยกระแสของน้องๆทีมชาติไทยเองเนี่ยก็จะทำให้ คนเข้ามาเต็มสนามแน่นอนค่ะ ถาม
ถามโค้ชใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ แปลเลยค่ะ
石井さんの質問。
แปลเลย
โค้ชครับตอนนี้ ทีมเป็นยังไงบ้างในมุมมองของการเล่นคิงส์คัพในครั้งนี้
今、チームの状態はどうですか、皆さんから。
あ、まあ、それ、これからですね。
ก็ต้องเจนจากนี้ไปนะเพราะเราเพิ่งรวมตัววันนี้นะครับ
今日集まったばっかりなんで、はい、これからチェックして。
จากนี้ไปครับเราเพิ่งรวมตัววันนี้เอง
โค้ชเคยไปใต้ไหม
石井さんは南の方行ったことありますか？
ありますね。一度だけあります。その時もたくさんの人が試合を見に来てくれたんで、まあ、今回も多くの人に、我々タイ代表を応援してもらいたいなというふうには思っています。
ไปครับโค้ชไปเคยไปครั้งหนึ่งแล้วก็เชื่อว่าครั้งนี้ทีมชาติไทยไปเล่นที่ภาคใต้เนี่ยเชื่อแฟนบอลคงมาช่วยกันเชียร์ให้มากๆอยากให้เชียร์บอลมาช่วยเชียร์มากเท่าที่มากเท่าที่ทำได้
เขารู้ไหมครับว่ากระแสบอลภาคใต้เมื่อก่อนคือแบบแฟนบอลเยอะมากเขามีข้อมูล
もう今回久しぶり南の大会するので、昔結構もうたくさんサポーター応援してもらいますから、石井さんはその情報を知ってますか？その昔は結構お客さんがすごい多い、もう人数がすごい、タイもナンバーワンです。
ああ、そうなんですね。まあ、僕その情報はわからないですけども、まあ、どこに行ってもそのタイ代表が多くの皆さんに応援してもらえるように、まあ、そういうサッカーをしたいなというふうに思います。
โค้ชก็ไม่ค่อยทราบแต่โค้ชก็ต้องการให้ว่าทีมชาติไทยไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่อยากให้แฟนบอลมาเชียร์ทีมชาติไทยมากที่สุดเท่าที่มากได้
ดีเจอย่านิ่งดิ
เขาเตรียมพร้อมพูดอยู่
ครับ
ดีเจครับ
แล้ว
ในฐานะกัปตันทีมด้วย
ครับ
พูดถึงความพร้อมของทีมหน่อยแล้วกันครับ
キャプテンとしてこの
ครับผมก็ทีมงานสตาฟแล้ว
大会の準備はどうです
โค้ชนะครับแล้วนักฟุตบอลทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกมา
か？まず監督にありがとうございます。
ก็เป็นสิ่งที่ บางคนอาจจะเพิ่งติดบางคนอาจจะเคยติดมาแล้วอย่างผมก็ครั้งนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ครับก็อาจจะมีความเขินนิดนึง
皆さん選んでいただいて。僕今回大先輩
ก็ แน่นอนว่าการมาเล่นทีมชาติครับ
もちろんタイ代表
พวกเรามาต่างจากสโมสรแต่มาทีมชาติแล้วเราต้องมารวมกันเป็นหนึ่งครับเพื่อแฟนบอลชาวไทยเพื่อ
もうみんな協力一
ตราสัญลักษณ์ที่อยู่บนหน้าอกครับ
タイ代表のために頑張りたいと思います。
เจไป เล่นที่ใต้ล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้ยนานมากครับแต่เคยไปที่เล่นสนามตินแหละครับ
一番最後、一番南の試合はいつ
คนสงขลาคน
多分もう
ชาวใต้เนี่ยมาดูแล้วก็ลงมาเต็มสนามเนี่ยก็รู้สึกประทับใจมาก
久しぶりสงขลาはもう
ก็เมื่อกี้คุณแป้งบอกแล้วว่าตั๋วเหลือเป็นหลักพันไปให้พี่เจเชิญชวนหน่อยแล้วกัน
久しぶりです。
ครับผมอยากให้เชิญชวนครับแฟนบอลชาวใต้ทุกคนครับผมรู้ว่าคนใต้เนี่ยรักจริงนะครับ
あとサポーター皆さんにメッセージをもう皆さん、南の皆さんは
ก็อยากให้มาเชียร์เยอะๆนะครับพวกผมจะเล่น
応援してきてください。
ชนะเท่านั้นครับ
僕は勝って
แล้วคนพูดใต้ด้วยได้ไหมคะถึงแม้จะคุณจะเป็นคนนครปฐม
頑張りたいと思います。南の方言喋ってないと
<laughs> แกล้งเขาค่ะคือเชื่อว่าเดี๋ยวเจนำทีมน้องๆลงไปเนี่ยนะคะ
南の
ก็คนคงให้ความสนใจมากก็เชิญชวนทุกท่านนะคะก็
喋れない。もう皆さん応援してもら
ปีนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
お願いします。絶対頑張りたいと思い
ขอบคุณครับ
いいですか？
คุณค่ะ
นิโก้
เชิญสื่อมวลชนทุกท่านถามอีก
อยาก say ไหม นิโก้อยาก say ไหมนิโก้
อันนี้ก็พูดหน่อย
日本は何か話
เชิญชวนแฟนบอลหน่อย
พูดไทยเลย
พูดไม่เป็นครับ
พูดภาษาอังกฤษก็ได้
But I want everybody in Songkhla to come and cheer for us, and yeah, we'll do our best and yeah, hopefully win.
タイ語 喋れない。
อ่ะพี่เจพี่เจแปลแปลแปล
ฮะ
แปลแปล
เราอยากเชิญชวนให้ทุกคนมา support นะครับ ให้กำลังใจครับ
皆さん
พวกเราจะเอาชัยชนะเพื่อคนไทยครับผมขอบคุณครับ
เอาพีเตอร์
เชิญชวนแฟนบอลหน่อย
วีรเทพป้อมคำนะคะ
ครับก็ เหมือนนิโก้กับพี่เจครับ
ニコと一緒です。
เชิญชวนแฟนๆชาวใต้ทุกคนครับ แล้วก็
皆さん
รวมไปถึงแฟนๆทั่วประเทศเลยครับ
南の方の
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
だけじゃなくて、全国応援してください。お願いします。
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคะ
ขอบคุณนะครับขอ่บคุณนะครับ